เอาละครับก็ต้องจะหากันด้วยนะครับอยู่ในเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับ ก็ผม ไปนั่งฟาร์มจนได้ในส่วนของเคียวน้ำแข็งนี่มาแล้วนะ มันฟาร์มจากไอตัว อะไรนะหิ่งห้อยน้ำแข็งอ่ะนะมันจะ drop ไอเคียวนี่กับ อย่างหนึ่งนี่ไง Frost Staff เนี่ยมันจะ drop 2อย่างนี้ แล้วก็ไอนี่ก็หาจากน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ โอเค แล้วตอนนี้ผมว่าผมน่าจะอยาก เอ้ยไม่ใช่ น่าจะทำในส่วนของปีกเนาะ ปีกเป็นปีกอะไรดี ปีกน้ำแข็งดีไหมเนี่ย มีตั้ง2อันเนี่ย <laughs> ไหนๆก็ไปหาน้ำแข็งมาจากเซตน้ำแข็งแล้วก็ สักหน่อยแล้วกันมา ดูกัน อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวขึ้นไปล่ามังกรก่อนงั้นนะ ประสิทธิภาพของเคียวนี่มันสุดยอดเลยครับทุกคน ผมเลยอย่างชอบ ชอบมาตั้งแต่เคียวไอ้เคียวสีดำนั่นแหละ เดี๋ยวไปที่ ล่อมังกรที่เดิม เดี๋ยวรอกัน ต้องการตั้ง20เนี่ย เชื่อผมปะที่ตอนเรารอเนี่ยมันจะไม่มาเว้ย มันจะมาตอนที่เรากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ เดี๋ยวขอรอยาวๆเลยแล้วกัน นานชิบหาย มาแล้วมาแล้วในที่สุด โอเค ก็ฆ่าก็ง่ายๆนะ เดี๋ยวขอฆ่ากันนี่เน่ นี่เน่ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ easy ได้มาเท่าไหร่ ได้มา6มาอีกตัว ต้องอย่างนี้สิ ปั๊บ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  ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกปาบปาบนี่เน่เท่าไหร่เท่าไหร่ รวมกับ เอาเก็บยากอย่าง โอเค12ได้แล้วเนี่ย แล้วก็ปีกที่ผมเอาไว้ ไม่ใช่ปีกสิ โซ นี่ไง26ก็จะได้เป็น นี่ โอ้โหในที่สุด เอามาแทนในส่วนของ ที่ตกแล้วไม่เจ็บแล้วกัน นะ มา เดี๋ยว part นี้ผมจะไป ฆ่าในส่วนของไอตัวกล่องม่วงเนาะเพราะว่ามันมีอาวุธ melee ที่ผมอยากได้อยู่มันเป็นอะไรวะมันเป็น เหมือนที่เกี่ยวข้าวอะ <laughs> นะเดี๋ยวผมจะเรียกมันเลยกัน วิธีเรียกก็ง่ายๆเนาะก็เอาโซมา โซสีม่วง มา craft ในโต๊ะ workbench นี่ได้กี่ดอก ผมมี3 4 5โอเค ผมมีอยู่5กล่องก็ใช้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ก็ไม่ได้มีเยอะ ถึงจะไปฟาร์มได้นิดหนึ่งเถอะ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งที่ผมจะมาเล่นก็คืออีเวนต์นี้ จากไอตัวนี้ เป็นอีเวนต์ป้องกันฐานเนาะผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ เอานี่มาแล้วก็เพชรที่ผมถามว่าเอามาทำไม ต้องใช้ แล้วก็อาวุธที่ผม คิดว่าไม่มีประโยชน์อะนะก็คือไหนวะ <laughs> พอไปเก็บไว้ไหนวะ นี่โอ้ มาเก็บไว้นี่แล้วมองยากอยู่ด้วย มา เดี๋ยวมาจัดไอ้พวกนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไหนๆก็สร้างไว้ละไปใช้สักหน่อย ไม่ใช้เดี๋ยวมันจะไร้ประโยชน์อะ โอเค วางกล่องไปอ่ะ วางไม่ใช่โยน1 2 3แล้วก็เอาไปใส่กล่อง no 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 เยอะไปเยอะไป ปั๊บเรียบร้อย easy ทุกคน มันก็แค่กล่องเนี่ย โอ้ย มาเอานี่กระโดดทุบอ่ะทำอะไรได้ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ easy อ่ะนี่โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบเฮ้ย ได้ปืน ได้ปืน ครับ ได้ปืน ต้องฟาร์มก่อนตอนนี้ยังสู้เอาชนะบอสเหล็กไม่ได้ ได้ปืน เดี๋ยวเอามาทั้ง2ตัวเลยไอ้2ตัวเลยแล้วกัน ง่ายๆเดี๋ยวเรา แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันง่ายมันง่ายมันสู้ง่ายแต่เพื่อเป็นการไม่ประมาท ประมาทเยอะเดี๋ยวเป็นเหมือนหลายๆครั้งอะ โอเคโอเคได้ละ บินไป ปีกแจ่มว่ะ ไม่ เฮ้ยบินสูงจัด มาเดี๋ยวผมอัญเชิญมา2ตัวเลยแล้วกันโอเคพร้อมแล้ว1ใส่นี่ อีก1ใส่นี่แล้วก็กด ESC อ้าว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบักละใจเย็น นี่มาอัญเชิญมา2ตัวเลยมา เนี่ยผมต่อให้เนี่ย มาทั้งสองดีมาทั้งสองดีเก่งจริงเก่งจริงมาสองดีเก่งจริงมาสองดี เออ หลบได้ ผมอยากได้อาวุธไอ้มันหามาจากไหนวะไอ้ที่มันแบบกด2ครั้งแล้วมันแดชอ่ะอาวุธที่มันแดชได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาสิมาสิมาสิเฮ้ย ห้าวนักเดี๋ยวตายห้าวนักเดี๋ยวได้ตายเนี่ย โยโย่นี่ก็ drop มาจากที่อิมะเหมือนกัน drop มาจากตัวอะไรวะจำไม่ได้เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอุ้ย เออ มันก็คราฟยากกันนะตัวทีละตัวพอแล้วกัน <laughs> ทีละตัวพอนะ <laughs> เชี่ยอะไรวะ ผมแพ้ได้ไงอ่ะผมแพ้ได้ไงอ่ะถามจริง ไม่ ผมไม่ยอมผมไม่ยอม ใจเย็นใจเย็น โอ้เดี๋ยวแล้วกูก็โอ้ ยังไม่ไปฮิวซะด้วย เอาตัวเดียวก่อนทีละตัวอ๊บ มาหลบซ้ายหลบขวากินยาปั๊บหลบหลบปุ๊บ มันกระโดดมาเหมือนดักอ่ะ Easy ไหม easy ไหม ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมแน่แน่แน่นี่ไม่ drop ว่ะ drop ยากซะด้วยแป๊บนะ กลับไปให้พยาบาลฮิวก่อนแล้วกันงั้นแหละ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ <laughs> แป๊บ โอเคขอบคุณมาก กลับมาละกลับมาละยังไม่หายนะ ขอให้เป็นอย่างนั้น เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่างเปล่า มันว่างเปล่า แล้วมันก็ยังไม่ drop ด้วยมันว่างเปล่าทุกคน มาได้อีก2ตัวมาโอเคโอเค ต้อง drop มันต้อง drop ยังไงมันก็ต้อง drop เว้ย แบบนะ แร่หมดซะด้วย กล่องหมดซะด้วย เสียฟรีๆไป2ตัวโอ้ ไม่เสียไปตัวหนึ่ง แพ้ไปอีกตัวหนึ่ง เหี้ยจริงๆ โอเคมา เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้ มันต้อง drop ให้ผมอ่ะมันต้อง drop ให้ผมอ่ะนี่เนี่ย มาแล้วก็นี่เนี่ย ใช้โยโย่ก็ได้โยโย่ที่โคตรโหดเลย นี่นี่โอ้นี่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  อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ปั๊บนี่นี่จุก easy จุกแบบนี้เลย มันจะนิ่งไปไหนเนี่ย นี่มาเนี่ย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  โดนไป2ดอก ยังไม่ drop อีกเหรอจะ drop ยากไปละจะ drop ยากไปละ ตัดไม้กัน ไม่มีไม้แล้วเนี่ยทำแค่หีบก็ได้ละมั้งเอ้ยทำแค่ workbench workbench ก็ทำหีบได้แล้ว drop เถอะนะขอร้องละ ขอร้องละตัวนี้ขอให้ drop ตัวนี้ขอให้ drop เฉียดลืมกิน มา แรงระแวงแรง ผมเล่นระยะได้ผมเล่นระยะได้ผมมีโยโย่ โอ้ย นี่ก็น้อกำลังดูของอยู่ ว่าจะใช้อะไรโอ้ยจุ๊บจุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนี่ up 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 drop drop เถอะ drop เถอะตัวนี้ drop เถอะ drop เถอะถ้าไม่ฆ่ากูนะ drop เถอะ ไม่ drop จริงจังว่ะ รู้ไหมโซมันหายากแค่ไหน เดี๋ยวงั้นจัดอีเวนต์นี้รอก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มนอกรอบก็ได้ โอ้ไม่ drop ให้กูอีก กว่าจะฟาร์มโซอะไรมันก็ยากกันนะ วางข้างบนนี้ได้ป่าวะเฮ้ย เดี๋ยวผมมา test หน่อยว่ามัน จะยากไหมThe Christmas check area open area เดี๋ยวผมลองทำที่นี่มันเรียบแล้วกันหมายความว่าไงวะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเอาเขาลูกนี้มันหายไปเลย ไม่ต้องเรียกเขาสิเนินภู โซยิ่งหายากอยู่แม่งไม่ drop เสียไป2ตัวด้วย แต่ผมคิดไปคิดมาผมควรเล่นเปลี่ยนโหมดหรือเปล่าวะคือโหมดนี้มันเหมือนไม่ drop ไอ้ของ melee ที่ผมต้องการอะ โล่ Eye of Cthulhu เอยโล่อะไร แบบมันเป็นแบบพวกนั้นอะพวกถุงอะ มันก็ไม่ค่อยจะแบบไอ้นั่นสักเท่าไหร่อะ ควรจะเป็นโหมดแอป expert ไหมหรือว่ามันยากเกินไป <laughs> หรือมันยากเกินไปวะ วางบล็อกก่อน ได้แล้วมั้งแค่นี้ก็คงจะพอแล้วมั้ง เอาไว้ประมาณนี้ โอ้ได้ละ มันจะมีอะไรอู้นี่ไง ผมสร้างได้แล้วผมสร้างได้แล้ว โอ้ผมสร้างได้แล้วโอ้ ผมสร้างได้แล้ว อะไรไหน ไหนมีอะไรมาดิ เสียง โอ้โห มันอยู่คนละฝั่งกันเลยอะ โนโนโนสนใจฝั่งนู้นสนใจฝั่งนู้น เนี่ยเอาคริสตัลเนี่ยหรือเปล่าที่จำได้ ไปทำป้อมปืนเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มันต้องการเพิ่ม4 6ต้องการ10หรือเปล่าวะ6 7 8ไอ้นี่ ยุส5ก็5ทำไมอัญเชิญไม่ได้แล้วอะ ได้แค่นี้ อย่าเพิ่ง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 เคลียร์สองฝั่งเลย สงสัยไปกันนะเนี่ยอะไรวะ อัญเชิญมัน กดจะได้ อะไรอีกอะไรอีก wave complete wave 1 easy อ่ะ easy กันไปแล้ว เดี๋ยวคนละฝั่งเลยนี่ฝั่งนั้นเดี๋ยวผมฝั่งนี้เองโอเคนะ ก็บอกให้มึงฝั่งนั้นไงมันโอ้โหเดี๋ยวนั่งชิวเลยเนี่ย เดี๋ยวผมนั่งชิวโชว์เลยเนี่ย8 7อ๋อกำลังจะเปลี่ยน wave เหรอ จะวางไงวะเนี่ย แต่ก็วางได้นะอ๋อต้องเก็บคริสตัลหรือเปล่าคริสตัลมะนาว ต้องใช้เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ15หรือว่าแค่5ไม่ อ๋อต้องการ10โอเคมา ผมว่าผม มาฝั่งนี้แล้วให้ป้อมปืนยิงฝั่งนู้น แล้วมึงก็โอ้ ป้อมปืนมันไม่ฟังผมมาทุกคน เว็บที่2ก็น่าจะง่ายๆแล้วนะโอ้ย คือผมชิลมากเลยเนี่ย เดี๋ยวไปหน้าประตูเลยเนี่ยมา Wave clear ได้เกียร์ละ10อัน11อัน วางอีกสักอัน <laughs> พวกมึงตาย โอ้ ผมทำพื้นที่เล็กเกินไป ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวขยายพื้นที่ให้ขยายพื้นที่ให้ โอ้ไม่ให้วางบล็อกด้วยโอ้โห โกงอะไรเงี้ย อ๋อมันแบบกลัวผมเอานี่มาบล็อกอันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ เริ่มแล้วเริ่มมีอะไรแปลกๆมาละ <laughs> เดี๋ยวดักหน้าประตู <laughs> ดักเกิดเขาเรียกดักเกิด ผมได้20แล้วผมได้20แล้ว เอามาเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอ้โห พวกมึงตายบอกเลยพวกมึงตาย พวกมึงตาลแน่ๆ wave เคลียร์เรียบร้อยโอ้ยโอ้ย เจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะ มีกี่ wave วะเนี่ย ฝั่งนี้เหลือเยอะเลย มันต้องทำพื้นที่กว้างเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดู map หน่อย ผมกำลังคิดว่าเอ๊ะไปทำฝั่งไหนดีนะ <laughs> ข้างบนก็ทำเหมือนไม่ได้อะนะ wave 4 Goblin Alien อะไรวะ Excellent Goblin Bomber Excellent ชวิ โอ้ โหมันไม่ได้สนใจผมนี่หว่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยพ่อปืนช่วยหน่อย เอาละเอาละ ไม่ใช่แค่บนพื้นละทีนี้ต้องบนฟ้าด้วยอ่ะ เอา มา บนพื้นผมว่าชิวๆละ ระวังแค่บนฟ้าก็พอแล้วมั้ง โอ้โหบนฟ้าก็เยอะบนพื้นก็เยอะ โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โหขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่ม เดี๋ยวต้องเอาป้อมปืนมาช่วย แค่นี้ไม่พอหรอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ โอเค wave complete แล้วแต่ไอ้นี่มึงยัง โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์ พื้นน่าจะหมดแล้วนะ ไปเคลียร์พื้นก่อน ไถเลยไถยับเลย เสียงนี่ดังมาก บอกเลยเสียงดังมาก ได้อะไรเนี่ย Defense Medal ใส่ได้ปะไม่ได้ ได้เท่าไหร่ได้10ได้อีกป้อมหนึ่ง วางอีกป้อมตรงนี้เลยมา เดี๋ยวจะวางให้มัน เยอะๆเลยเยอะได้เยอะได้ โอ้มันยิงไม่โดนเลยอะ เดี๋ยวผมระวังบนฟ้าดีกว่ากันนะ มีกี่เว็บวะเนี่ย นี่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 โอ้โห เดี๋ยวผมอย่างนี้เลยดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรมานี่ตัวอะไรมาตัวอะไรมา บอสอะไรวะ บอสอะไร บอสอะไรมา บอสมันอยู่ไหนอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือบอสมันอยู่ไหน บอสอะไรก็สำคัญแต่บอสมันอยู่ไหน นี่สิ เห็นไหมเห็นเลือดเห็นเลือดป่ะ ก็น่าจะเห็นแล้วนะ ไม่เห็นนี่สิแปด โอ้เยอะเยอะเยอะบอกเลยเยอะ บอกเลยเยอะบอกเลยเยอะ บอกเลยเยอะ โยโย่โยโย่โยโย่โอ้โยโย่โยโย่ไม่ทีเดียวอ่ะ ใช่พวกนี้ แต่ป้อมปืนผมก็เยอะ นี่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 ดอนโนไอ้พวกนี้นั่นหรือเปล่าบอสนั่นหรือเปล่าวะ เฮ้ย ทำไงดีทีนี้ เฮ้ยจะพังว่ะ ไม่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  เออใช่บอสใช่บอสนี่นี่เดี๋ยวบอสตายแล้วบอสตายแล้วเอาชนะเหรอ เอาชนะเหรอ โอ้มีแค่5 wave แสบตา มันแสบตา ผมได้อะไรจากการ ได้ เลยเนี่ย summon เหรออ๋อโกโตอี เอามาทำไม โอ้แต่แมวน่ารักดีนะ ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยเอาอ้าวหาย ไม่ไปไหนแล้ว ไม่นะ ไม่นะ เอาใครผมอ๋อกดอ๋อมัน เอาไว้ตรงนี้ได้เหรอ เฮ้ยก็น่ารักเหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าไป อะไรเนี่ย Defender อ๋อ เอาไปซื้อกับไอ้นี่ใช่ไหมเอาไปซื้อกับไอ้นี่ใช่ไหมโอเคโอเคโอเคมีอะไรอีกมีอะไรอีก น่าสนุกว่ะเดี๋ยว เล่นอีกอีเวนต์ดีกว่า มันต้องเล่นอีกอีเวนต์ แต่พื้นที่ทำไมพื้นที่ผมมันไม่เอื้ออำนวยยังไงไม่รู้ งั้นขอยกพื้นที่สูงขึ้นดีหรือเปล่าวะ มันจะได้แบบ กว้างๆยาวๆไง แต่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มาเล่นอีกสักรอบมาโอ้โหนี่เวลาอัดคลิปกูเนี่ยทำไมเนี่ย มีงานมาเข้าเยอะจังเลย โอเค มาต่อกัน ผมซื้อมาเท่าไหร่อ่ะโอ้โห3 รอบ ผมอยากรู้ว่าอีเวนต์นี้ drop อะไรบ้างอ่ะเขาเรียกว่าอีเวนต์อะไรวะ เดี๋ยว search มือถือแป๊บ มันชื่ออีเวนต์อะไรเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ search เลยใจเย็น ได้มา10ละน่าจะ2 อันก็น่าจะพอละ โอเค wave complete แล้วจะได้ search แล้วใช่ไหมเนี่ย เร็วหน่อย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 เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เสร็จแล้วผมจะ search แต่อันที่จริงผมหยุดเอาก็ได้นะโอนวันอาร์มี่ชื่อ มันเหมือนจะ drop อะไรสักอย่างนี่แหละ แป๊บนึงนะ ไอ้ search ยังไม่เสร็จเลย คุ้มกันรอนะ เดี๋ยวดูแป๊บ โอ้มีดาบ จำ drop อยู่เว้ย ได้อีเวนต์นี้ อีเวนต์นี้น่าเล่นอีเวนต์นี้น่าเล่น อีเวนต์นี้น่าเล่นมีดาบจำ drop อยู่ ต้องรีบเคลียร์แล้วต้องรีบเคลียร์แล้วโอ้มันต้อง drop ให้ผมนะมันต้อง drop ให้ผมนะ คือไม่ drop เดี๋ยวฟาร์มให้มัน drop ให้ดูอ่ะนี่โอ้โหพูดไปอย่างเท่ เหมือนตัวเองจะขยันขนาดนั้น เรียกมา2รอบไม่ได้เหรอ <laughs> wave 3มาแล้วจ้า รออยู่ตรงนี้เลยเอา ไม่ต้องไปไหนแล้วผมบอกเลยไม่ต้องไปไหนแล้ว เดี๋ยว <laughs> ผมรู้แล้วผมทำอะไรดี ทำงี้เลย มานี่แล้วก็ ตั้งหน้าป้อมแม่ง เอา ดูซิจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียววะ ตั้งตรงนี้ด้วยเอา มาจะมาได้ไหมอะ โอเคเขียนแล้วเว็บ3ไม่พอเดี๋ยวไปหาเพิ่มเอาแบบตั้งรอดักเลยไม่ต้องให้มันทำอะไรเลย มีไหมมีไหมมีไหม ดู มึงจะมายังไงอะ มาตั้งไว้เลยตั้งรอเลยเนี่ยอะ แบบไม่ต้องมาเลยเอ้า แม่งมุดดินเหรอ เฮ้ย เอาอย่างงี้เลย เอาอย่างงี้เลย จะโหดไปแล้วนะ เฮ้ยมังกรมาแล้วเนี่ยลืมเว็บนี้ เอา ยังรอดมาด้วยนะยังรอดมาได้ด้วยโอ้โหเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ข้างบนนู่นด้วยดีกว่า เพราะฝั่งนี้มันมีแค่อันเดียวไง แล้วพวกมันก็เล่นอย่างนี้เนี่ยนะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ยไอ้พวกบนฟ้านี่มันหี หมดเลย <laughs> easy จัดจัด เดี๋ยวมาสร้างไว้ข้างบนด้วยอ่ะ ถ้ามึงจะมาเยอะขนาดนั้น wave 5ใช่ไหมบอสมาโอเค รอ อะไรเนี่ย จะทำอะไรได้สักอย่างนะ Dark Magic โอ้โหชื่อ easy อ่ะบอกเลยว่า easy มันก็มุดดินมาเนาะ ฉลาดนะเนี่ยฉลาดนะเนี่ยเอาจริงๆฉลาดนะเนี่ย บอสมาละบอสมาละ แต่ต้องจัดการในพวกบินก่อนเยอะ เนี่ยรอเลยเนี่ยอะ รอเลยอุ้ย นี่ไงบอสนี่ไงนี่ไง drop มาซะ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  อะไรมัน drop อะไรเนี่ยก็ช่าเอกเนี่ย จะเอิญเชิญมาทำไมเยอะแยะเนี่ยแมวตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง เอเลี่ยนกอบบินเนี่ยชื่อเท่จัดๆอ๋อ no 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 โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit พังแน่พังแน่ เฮ้ย โอ้เยอะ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  โอเค กันไว้นะกันไว้นะป้องกันไว้นะเดี๋ยวผมไปจัดการไอ้นี่กัน อะไรเนี่ยเนี่ย อะไรวะเนี่ย ทีนี้ dragon egg ไข่มังกร summon เอ้า เก็บไว้ก่อน อ๋อผมต้อง ทีนี้มึงอัญเชิญมังกรมาแทน <laughs> น่ารักดี เหมือนมันจะ drop ดาบด้วยนะอีเวนต์นี้ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มอีกยาวๆก่อนนะแค่นี้ยังไม่พอหรอก โอเคนะงั้นก็ <laughs> โอ้ยเหี้ย งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปนะครับไว้เจอกันใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ ผมว่าผมใช้แมวด้วยน่ารักดี